โทษโทษโทษ
โอ้ยลืม
วันนี้พี่คลิกกันนี่ จะเปิด
พี่จะเปิดนี่คือพี่จะเปิดหน้าผมนะ
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
พี่ตั้งค่าอยู่ไง
อ๋อ
ใครจะไปเปิดหน้าเองวะ
ช่วงพี่จะเปิดหน้าผม ก็ก็ก็พี่ไง
สวัสดีค่ะสุดหล่อ ไปลงเทสดี
เมื่อไหร่พี่จะได้ปืนอ่ะ
เมื่อไหร่จะได้ปืนเอาสวิตช์เบรกก่อนไหม
เป็น เป็นสายอาวุธที่เป็นเป็น
เอาสวิตช์เบรกก่อนไหม
เป็นสายอาวุธ เป็นสายอาวุธที่แบบภาระเป็นภาระมาก เดี๋ยวเอารถมาเอ้ยผมไปซื้อกล่องซ่อมก่อน
เอ้ยเดี๋ยวไปรอบอสโซ่กันอ่ะ
ก็เดี๋ยวเราขับรถเล่นรอไง
อืม
ก็พี่เห็นไม่ใช่เหรอตอนเรียนเขาไม่ได้อยู่โรงเรียนอ่ะ
จริงๆเฮ้ยมีตู้ เอ ที เอ็ม แล้วว่ะ
พี่พี่ซื้อพี่ซื้อมาด้วยพี่ซื้อมาด้วย
คืออะไร
ซื้อกล่องซ่อมไง
มีอยู่กี่กล่องเนี่ย
ผมซื้อมาสิบอันละพร้อมพร้อม
เหิน
ยี่สิบอันคนละเลย
เหินไหม
เอ้ยนี่พี่แบบหัวเราะ
สวัสดีค่ะสุดหล่อ วัยรุ่นเท็ดดี
ไปปะเอารถมาเอารถมาเอารถมา
เอารถแล้ว
ก็รถเดิมอ่ะ
ดี
รถเดิมเลยเหรอเอาเฮ้ยจะต่อยทำไมอ่ะเอารถ
ดี
ขอโทษได้ไหมล่ะคือผมเนี่ย
เดิมเปิดประทุนได้ด้วย
ไม่เอารถดีอ่ะ
อืม
รถแรงเลยเว้ย
ถ้าผมมีปืนนี่ผมยิงพี่ออกจากรถแล้วเนี่ย
เอาเฮ้ยทำทำไมมันเปิดประทุนไม่ได้วะเฮ้ยนี่ไงเปิดประทุนละ
ทำไมเอา เอาเอารถเอารถที่ขับเมื่อกี้เอารถที่ขับเมื่อกี้
ผมไม่รู้เหมือนกันนะ
เป็นไงของจริงวะ
ไม่เอาคันนี้
เอ้ยแรงแรงจริง โง่ขับเคลื่อนรถหน้าด้วยจริง
ไม่เอาคันนี้
เคลื่อนล้อหลังได้ปะล่ะ
เปลี่ยนเร็ว
มันเก็บรถตรงไหนวะ
โอ้ยโอ้ย เขาเข้ามาพี่น่ะ อะไรวะน่ะ
ใครวะไม่รู้ <laughs> พี่ก็ไม่รู้
อะไรวะน่ะ ขอโทษนะครับ
อะไรวะ
เมื่อกี้ผมแบบฟันเขาแล้วเขาก็ขึ้นรถไป
อ๋อเอ็งไปฟังเขาทำไมอะ
เร็ว เอาก็ผมตีกระจกพี่เลย
แล้วใครวะ
ไม่รู้ จะรู้ไหมล่ะถามแบบถามนั่นแหละก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้
โค
จะซ่อมก่อนลงมา ก็บอกอยู่ไม่รู้ก็ถามอยู่นั่นแหละ ก็ไม่รู้ไม่รู้ไง
ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้มันใครสักคน
ขึ้นมาเป็นนายกได้ไงวะ
<laughs> บอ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  เสียงคุกวะไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่พูดจุจุ
อ๋อลืม ลืมไปพี่อัดคลิปอยู่
จุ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 
ลืมไปอัดคลิปอยู่
อะไรสุดหรอ
ก็บอกไม่รู้ไม่รู้
โอ้โห รถ ยังไม่ทันออกเลยแม่งรถเละละ กูยังชอบ
ใจเย็นดิ
ใครเข็มขัดก่อนวะไม่ปลอดภัย
อืม
กูพาบาปจัด เอานะอ่ะดูดิเขาจะไปไหน อันอันนี้เหินใหม่ปะ อ่าข้างหน้าน้ำนะเว้ยน้ำเลยนะ ใจเย็น
ใช่
โอ้นี่มีมีมีเหินอ่ะอ่ะ
อันนี้ก่อนชนนี้ก่อน
ตั้งตั้งลำมีมีตั้งลำก่อน
เออ
แบบเขาต้องลงน้ำเลยโหไม่แน่จริงเหรอเราอะ
เดี๋ยว งั้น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 เฟี้ยว โอ
รถ้บิดเลยวะ
อะไรวะน่ะ
เออ
อันอันนี้เหินอะไรอันนี้
อ๋ออันนี้เหินเหินหลอกตำรวจมาตรงนี้
อ๋อ
นี่เห็นไหม
นี่แล้วก็ติด
อ่ะเออพี่เขาไปรถมันพังเร็วอยู่วะ ลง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 
โอ้ อะไรวะจะเป็นโอ้รถโคตรเปาะเลย บอกไปแล้วนะครับคือ น้องหลาม กล่องซ่อมอ่ะยี่สิบกล่องก็ไม่พอเว้ยจริงๆยี่สิบกล่องก็ไม่พอ
เดี๋ยวอย่าง ถ้าผมได้ขับบากินี่ไม่เป็นอย่างนี้หรอก
ปากินนี่
บากินี่แบบรถอืดอันนี้รถพี่แม่งบา
อ้าว
โอ้นี่นี่แบบ
โอ้โหรถระเบิดเลยวะ
ขั้นต้องโทษรถกันแล้วโอ้โห
ไม่โทษ
โทษรถชัดๆเลยโห เออเชียว
เอาแก้มือเหรอ อ่า
เอ่ อกูว่ารถพังเพิ่มแน่เลย
เอาไว้เอาไว้ อย่างนี้ เขาเขาเรียกว่าอะไรวะอ่า
อะไร
โอ้ เฮ้ยอู้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบ
ไม่รอด เกือบเกือบใช่ไหมเกือบ
เขือนหลอกตำรวจอะ
อะไรวะจะ
ไม่เกือบอ่ะ ไม่เกือบไม่เกือบแล้ว
เอารถติดอีกอ่ะ
ลงมา
อ่ะเรียบร้อย
ลงมา
กู
ทำไมต้องเป็นร่าง
อ่ะเรียบร้อย อันนี้เหินเหินอันนี้เหินอะไรครับ
เออ อ๋อหลอกตำรวจให้ขึ้นไปข้างบน
เอ่อเหินรถพังเปล่า
เร็วเร็วเร็วขึ้นมาดิ
เออพี่พี่ขึ้นรถไม่ได้พี่ขึ้นรถไม่ได้
อ่ะตรงนี้
โอเคมีเบิร์นยางด้วยวะ โอ้โหแม่งเลือดถ่ายไปครึ่งหนึ่งอ่ะคิดดู
ยังไม่ตาย
กูมีตายเหินนี้กูตายแน่นอน
เฮ้ยไม่หรอกคุณอย่าดูถูกชีวิตตัวเองดิ
ไม่เอา
เอาครับจังหวะนี้เล็งเล็งเล็ง
พี่แมวพูดมาก็มีเหตุผล
เล็งเล็งแล้วไงแล้วไงต่อ
แต่สิ่งแต่
โอ้
เฮ้ยไม่เจอ
เออมัน
โห
เลยอะ
มันจะแบบเออดีแบบที่เรา
โอ้ อะไรเนี่ย
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
ตอนนี้คือมันลดเสียงเยอะแล้ว
กูยังมีถังด้วย โอ้หาทางเหินแม่งเสี่ยงตายยิบเป่งเลยวะ เหลือสามสิบแล้วนะ
แต่ท้าทายไงท้าทาย
เหลือสามสิบแล้วนะจริง
ท้าทายบอกไปเลย
พอเลือดเหลือยี่สิบมันก็ไม่ลดแล้ว
เหลือยี่สิบก็ไม่ลดแล้วอะไร
บอกอยู่ให้
มันมันไม่ลดเลย
พี่พูดมาดูอุ่น
ท้าทาย
ดูอุ่นใจขึ้นปะ
อันอันอันนี้จะเหินอะไรอีกอะ
เกิดระเบิด
ว่าเออกูว่าไอ้ระเบิดก็คงจะไม่
เหินระเบิด
เป็นไงเป็น
ใช่แค่ชื่อ
ไอเค
ไง
ในที่สุดเขาก็ทำได้วะ
เป็นไง
เอ้ยเดี๋ยวคือสรุปคือไอ้เหินระเบิดมันไม่ใช่แค่ชื่อเหินอะ
เอาเลยเหรอวะ เอาไงต่อว่าไง
ไอ้ที่กูนึกว่ากูได้หวยเกมกระจก
อุ้ย
โอ้โห
มันไม่คือผมจะมาซ่อมรถตรงนี้
อ๋ออ๋ออ๋อคือคือเมื่อกี้ไม่ได้เหินใช่ไหม
ไม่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 
อ๋อ
อ๋อแบบ
คือคือตั้งใจจะ
คือคือ
คือ
มาซ่อมรถ
อ๋อซ่อมรถ
อ๋อแบบบังเอิญเหรอบังเอิญเหรอ
คือคือแบบว่าเออพี่คิดว่าแบบเออจะเลี้ยวซ้ายขึ้นมาเหินตรงนี้ฮะอ๋อจริง
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่จะจะซ่อมรถ
อ๋อสรุปแบบ
อ๋อซ่อมรถเออซ่อม
บังเอิญเอง
แล้วคือแบบอ่ะข้างหน้ามันขวางพอดีไง
รถเฉย อ๋อ
กูไป
เข้าใจละ
เออ
ล่าง
เข้าใจละ พี่ก็ว่าละ
เออพี่แบบพี่ดูถูกผมอ่ะไม่พี่พี่ ใช่ไหม
ก็ก็โคตรจะใช่เลย
พี่ดูถูกพี่พี่ดูถูกเองตรงไหนวะ
เออเนี่ยมันคือแบบมันมันเป็นแผน คือมันเป็นแผนให้แบบตำรวจแบบเขาแบบหนีออกไปไงแต่เราหนีมาซ่อมรถ
ไปไปไปคาดเข็มขัดก่อน รถเละแม่งตั้งแต่ซ่อมอะเริ่มซ่อมอะ ซ่อมเสร็จรถเละเลย ชนหลังหายไปแล้ว
ต่อต่อต่อ
อ่า
เกมอัปเดต
หาหาที่เหินเพิ่มหาที่เหินเพิ่ม
เอา หาที่เหิน อันนี้เหินอันนี้เหินนะครับอันนี้เหินอะไรครับ
โอ้ เมื่อกี้มัน
<laughs> อันนี้เหินเลยครับ
เมื่อกี้มันสะดุด อ่าเมื่อกี้มันสะดุดขี้มดครับ
โอ้
ใช่มดตัวไหนมันขี้ไว้แถวนี้วะพี่จัดการดิ
คิดคิดว่าเหิน คิดว่าเหินใหม่ไงโอ
ใช่
้ อันอันอันนี้เหินเหินอะไร
อ๋ออันนี้เป็นเหินเจ๊จอกครับ
เหินเซ็ตย่อ
ว่าแม่งเออแบบ
อืม
ตกแน่
อ่าน้ำนะน้ำ ใจเย็นใจเย็น
ไม่มันจะขึ้นมาตรงนี้
ขึ้นมาตรงนี้ เป็นไงล่ะตรงนี้ <laughs> ตรงนี้เลยไหมล่ะ สุดท้ายก็ต้องลง คานด้วยอ่ะเรียบร้อยกูเด้ง เกิดโรงพยาบาลกลางด้วย ตกแนวตาย ชีวิต ชีวิต
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปรับแบบ รับที่เอ่อ รับยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของโลกกันแล้วครับ
In the